สวัสดีครับพี่น้องอสสอสมที่เคารพรักทุกท่านครับพี่น้องครับพี่น้องอีก 5,300 ตำบลควรฟังทางนี้นะครับว่าพี่น้องเข้าข่ายหรือไม่มีหลายคนถามมานะครับว่า ถ้าเกิดว่าให้งดปฏิบัติงานแล้วค่าป่วยการเดือนพฤศจิกายนนี้จะได้หรือไม่ นะครับ พี่น้องครับขอนำเรียนอย่างนี้นะครับว่า ตามที่กกต.ได้มีข่าวประชาสัมพันธ์มาชี้แจงนะครับ ชัดเจนแล้วนะครับว่า ให้งดปฏิบัติงานในขณะทำการหาเสียงเท่านั้นนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับกกต.บอกว่าให้งดปฏิบัติงาน ในขณะทำการหาเสียงเท่านั้นนะครับเดือนหนึ่งมี30วันนะครับ ตามหลักเกณฑ์การได้รับค่าป่วยการแล้วนะครับก็คือต้องปฏิบัติงานอย่างน้อย4วันใน1เดือนนะครับ พี่น้องก็มีเวลาอีกหลายวันเนี่ยครับที่วันที่ไม่ได้ไปหาเสียงพี่น้องก็มีสิทธิ์ที่จะทำงานอสม.ครับ เพราะว่าไม่ได้ ห้ามกันเลยนะครับว่าตลอดทั้งเดือนนี้ห้ามปฏิบัติงานอสม.แต่เขาห้ามเฉพาะตอนที่พี่น้องไปหาเสียงเท่านั้นเองครับ พี่น้องครับเข้าใจตามนี้เลยนะครับฉะนั้น การที่จะไม่ให้ค่าป่วยการนั้นจึงเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับ เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องและไม่สมควรทำอย่างยิ่งนะพี่น้องครับ มาดูที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับหัวหน้าชนะชนแสนแก้วนะครับหรือว่าหัวหน้าแบงค์ ผู้ที่ดูแลรับผิดชอบอสม.ในระดับจังหวัดของบุรีรัมย์นะครับซึ่งหมอชาติได้ขออนุญาตหัวหน้าแบงค์แล้วหัวหน้าแบงค์ได้โพสต์ใน Facebook แล้วก็บอกว่าอสม.กับการเลือกตั้งท้องถิ่นอสม.ก็คือประชาชนไม่ได้เป็นข้าราชการแต่อย่างใดฉะนั้นการลงสมัครนายกอบต.สอบต.หรือผู้ช่วยในการหาเสียงก็ย่อมทำได้ไม่ผิด เจ้าหน้าที่สาธารณสุขไม่สามารถไปจำกัดสิทธิ์ของอสม.หรือห้ามมิให้ลงสมัครได้ แต่อสม.ที่จะลงสมัครหรือช่วยหาเสียงดังกล่าวจะต้องอยู่ในขอบเขตของกฎหมายและพึงระวังดังนี้ 1. หาเสียงได้ในนามประชาชนหรือผู้แทนพรรค 2. ไม่แสดงเชิงสัญลักษณ์เช่นไม่ สวมเสื้ออสม.ไม่ชูป้ายอสม.ไม่สวมหมวกอสม.ไม่สวมเสื้อกั๊กอสม.ไม่อ้างตัวว่าเป็นอสม.ในขณะหาเสียงหรืออื่นๆที่เข้าข่ายนะครับโดยความปรารถนาดีจาก เครดิตแบงค์007นะครับก็คือหัวหน้าแบงค์หัวหน้างานที่ดูแลอสม.ที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดบุรีรัมย์นั่นเองนะครับดังนั้นนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ พี่น้องที่ เป็นผู้สมัครรับเลือกตั้งและเป็นผู้ช่วยหาเสียง ให้ท่านปฏิบัติหน้าที่อสม.ได้นะครับ แต่เวลาที่ท่านไปหาเสียงเลือกตั้ง ห้ามปฏิบัติหน้าที่อสม.หรือให้งดเว้นนั่นเองนะครับดังนั้น เวลาท่านที่ไม่ได้หาเสียงนะครับเวลาที่ท่านไม่ได้หาเสียงท่านก็สามารถที่จะปฏิบัติงานตามหน้าที่อสม.ได้ นะครับตามหลักเกณฑ์แล้วเดือนหนึ่งให้ปฏิบัติงานอสม.4 วันมีรายงานประจำเดือนมีรายงานส่งดังนั้น พี่น้องก็มีสิทธิ์ได้รับค่าป่วยการนะครับพี่น้องครับหมอชาติก็จึงแจ้งและก็มาทำความเข้าใจให้กับพี่น้องอสสอสมนะครับโดยเฉพาะอสม 5,300 ตำบลทราบโดยทั่วกันนะครับพี่น้องครับ พี่น้องครับถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ฝากแชร์ต่อด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามหมอชาติอยากเล่าด้วยนะครับทุกเรื่องราวที่ดีๆหมอชาติก็จะนำมาฝากอย่างต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังและพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ